2 1 go ให้เธอเดินมาเลยเธอฟังตัวเล็กๆมันชอบกลัวจับเอ้ยตรงตรงสเปคไม่ได้ไลน์ไม่กลับ
สำหรับวันนี้นะครับเนี่ย ผมอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับเพื่อนๆนะตอนนี้ก็คืออยู่ริมฝั่งโขงนะครับนะ นี่ให้ดูตรงนี้นะบรรยากาศดีมากนะพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงกว่านะครับเพื่อนๆนะ ลมค่อนข้างแรงนะอาจจะมีเสียงลมเข้ามาบ้างนะครับนะ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ย ก็มีนัดครับนะวันนี้ขอแจมนะครับ ให้ เจ้าถิ่นนะครับ พาผมไปหาปลาด้วย <laughs> นะครับ วันนี้จะลงเรือหาปลานะครับแล้วก็น่าจะ เลาะริมฝั่งโขงนะเพราะว่าผมก็ยังไม่แน่ใจว่านะเขาลงข่ายไว้หรือว่าเขาลงเบ็ดไว้นะครับนะแต่ว่าเท่าที่ผมดูอยู่นะครับนี่ก็จะมีตรงนี้นะครับนี่ มีทุ่นลอยนะผมเลยคิดว่านะเขาน่าจะลงข่ายไว้นะ ก็เลยบอกว่าขอแจไปหาปลาด้วยนะครับนะนี่ ทุ่นลอยอยู่ตรงนี้นะครับนะ หลายทุ่นเลยนะครับนะยาวไปถึงนู่นนะครับ ซุ้มต้นไม้เขียวๆทางนู้นนะครับนะ วันนี้ก็เลย อยากจะมาลองเช็คหมายดูนะว่าจังหวัดมุกดาหารเนี่ยมีหมายเด็ดหรือเปล่านะเพื่อนนะ <laughs> นะก็ เดี๋ยวอีกสักแป๊บนะเดี๋ยว ถ้าน้ามาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะพาผมขึ้นเรือลำนี้นะคิดว่าน่าจะเป็นเรือลำนี้นะครับนะวันนี้ผมมารอก่อนเลยนะมาแต่เช้าเลยนะครับนะเสียงยังอู้อี้อยู่เลยเพื่อนนะต้องขออภัยด้วยนะครับนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่านะครับนะอ๋อเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนดูนี่ก่อนนะ ไกลๆตรงนู้นนะครับนะ เป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับนะ ของจังหวัดมุกดาหารนะครับนะส่วนฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็นประเทศลาวนะครับผมนะฝั่งสะหวันนะเขตนะครับนะ อยู่ใกล้กันนิดเดียวนะครับแค่ แม่น้ำโขงกั้นนะครับนะ เหมือนที่ทางโตโน่นะว่ายข้ามโขงนะ <laughs> แต่สุดปังขออนุญาตไม่ว่ายนะ <laughs> สุดปังขออนุญาตนั่งเรือแทน <laughs> อ่ะโอเคนะก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บนะผมคิดว่า น้าก็น่าจะมาแล้ว ก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะครับนะว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่านะครับนะ เอาละเพื่อนนะตอนนี้เนี่ยอยากบอกว่าผมอยู่เรือแล้วนะครับนี่ นะครับวันนี้ขอแจมน้าหน่อยนะน้าหน่อยวันนี้จะพาผมไปเที่ยว <laughs> วันนี้ก็มีเท่าที่ถามน้าหน่อยเมื่อกี้นะน่าจะมีลงข่ายไว้นะลงข่ายเบ็ดลาวอะไรเงี้ยครับ อาจจะมีลอบดักปลาด้วยนะก็เลยคิดว่านะวันนี้น่าจะสนุกนะครับนะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า อะไรยังไงไปตรงไหนนะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> โอเคเพื่อนนะมาเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ นะไปกันเพื่อนนะ ลุยลุย let's go นะลมอาจจะแรงนิดหนึ่งนะครับนะนี่ให้ชมบรรยากาศ นะครับนะ นั่งเรือมาได้สักแป๊บหนึ่งนะครับนะนี่ นะจะมาพามาเช็คนี่ตรงนี้เป็นรอบดักปลานะครับเพื่อนๆเห็นทุ่นไหม นี่อยู่ตรงนี้นะถึงแล้วนะครับนะ อยู่ อ๋อโอเคครับเดี๋ยวนะบอกว่าเดี๋ยวนะจะลอง เช็คให้ดูสักหลังหนึ่งนะครับว่าจะมีปลาหรือเปล่านะ <laughs> นี่เอาหลังนี้เลยนี่ ผูกเชือกไว้นะครับเป็นรอบดักปลานะทิ้งลงไปเลยใช่ไหมครับนะ โอเค อ๋อเป็นแบบนี้นะนี่มาแล้วนะเชือกยาวนะเพื่อนนะ ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยปลาเข้าหรือเปล่านะรอบดักปลานะครับ เป็นแบบนี้โอ้โห รอบใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค
นี่แหละ ประมาณนี้แหละ
อ๋อประมาณนี้นะเพื่อนนะ ก็มีหลายหลังนะครับนะอยู่แนวนี้หมดเลยเนี่ยเพื่อนๆนะเห็นนะ รอบ โอ้ส่วนข้างหลังผมนี่ก็มีอีกหลายหลังนะครับนะแต่ว่าน่าจะเป็นของ นานาท่านอื่นนะครับนะ ประมาณนี้เพื่อนๆนะวันนี้ก็พามาชมนะครับนะ ไปครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ ขับผ่านกระชังเลี้ยงปลานะ เห็นนะบอกว่าจะเลี้ยงปลาน้ำจืดนะน่าจะเป็นปลานิลนะครับนะนี่ นะครับบางที ก็เอาปลานิลนะครับนะเอาไปล่อปลา กดคังนะครับปลานิลที่เขาแบบว่าตายแล้วครับก็ใส่ล่อไปนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้เอาไว้ล่อปลาหนังนะปลาหนังมันชอบมากินนะครับนะ นี่ กระชังเลี้ยงปลายาวเลยเพื่อนๆนะ โอ้ นี่ผมนั่งเรือมาประมาณเกือบ20 นาทีแล้วนะ โน่น ใกล้ก็ไปเรื่อยครับสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับนะ ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งลาวนะครับนะ เห็นไกลๆตรงนู้นไม่รู้เพื่อนเห็นหรือเปล่านะนู่นตรงนู้นนะตรงนู้นก็จะเป็นท่าเรือของฝั่งลาวนะถ้าเกิดเราเอาเรือไปเนี่ยเราก็ต้องไปขึ้นตรงนั้นนะครับนะถ้าเอารถไปเนี่ยเราก็ต้อง นี่ข้ามสะพานตรงนี้นะครับนะสะพานมิตรภาพนะครับนะ บอกว่าสมัยก่อนนี่ ท่าเรืออยู่ทางนี้นะครับของเรานะ แต่ตอนนี้ยกเลิกไปแล้วนะทางขึ้นอยู่นี่นะครับนะ ฝั่งนี้นะ ท่าเรือฝั่งไทยนะครับนะโอ้บรรยากาศดีมากสุดยอดเลย นี่กระชังเลี้ยงปลาเพื่อน ส่วนมากเป็นปลานิลนะครับนะ ส่วนมากก็เลี้ยงปลานิลแหละครับผม ปลานิลเนาะ ส่วนมากเป็นปลานิลนะเพื่อนนะเมื่อกี้ก็ถามนะว่าแม่น้ำโขงนี่ปลาอะไรบ้างบอกนะมีทุกปลานะครับส่วนมากจะเป็นปลากดคังนะครับ ปลาเทโพปลากดก็มี อ๋อครับ เยอะแล้วเพื่อนนะนี่ดูยาวตลอดแนวนะครับนะ เอาเพื่อนนะเดี๋ยวเราจะทิ้งสมอกันไหมครับนะ <laughs> ทิ้งสมอกันไหม ไม่ต้องปล่อยเรือไหลไปเรื่อยๆ เอาละเพื่อนนะตอนนี้ก็มาถึงรอบที่ดักปลานะครับนะนี่ 5-6 หลังนะครับนะ มาลุ้นนะ <laughs> จะมีผลงานหรือเปล่า <laughs> ฮะ
ช่วงนี้ก่อนหลังป่า
ช่วงหลังนี้ปลาเงียบครับนะแล้วแต่วันใช่ไหมครับ เผื่อโชคดีนะปลากดเข้านะไซส์10 โลอะไรเงี้ย <laughs> นะ ปลากดคังนะเพื่อนนะ อ๋อเป็นช่วงของมันใช่ไหมครับแล้วแต่วันเลย เมื่อกี้เพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วนะ ยกให้ดูรอบหนึ่งนะโอ้โหรอบใหญ่มากนะผมนั่งถ่วงตรงนี้ นะอยู่หัวเรือนะดู โอ้โหรอบใหญ่มาก โอ้ยมีปลาอ๋อ ปลานิลที่เป็นเหยื่อใช่ไหมครับ ปลาตายแล้วอ๋อเป็นเหยื่อ ไม่เข้าไม่เข้าครับ โอ้โห รอบหลังใหญ่ครับนี่ทิ้งก็ไม่คืนเพื่อนนะแบบนี้เลยแล้วก็ผูกทุ่นไว้นะครับ มีประมาณ 5-6 หลังเพื่อนนะ เราไปลุ้นทีละหลัง <laughs> อ๋อนี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อากาศดีมากเลยครับนะ โอ้บรรยากาศดีมาก ดับเครื่องแล้วก็พายเอา
ทำเป็นแพเหมือนเขาไอ้ กระชังปลาเนี่ย นั่งนอน นิ่งสบาย
อ๋อ
ถ้า
กระชังเลี้ยงปลางี้ใช่ไหมครับแล้วก็ทำเป็นแพเลย นี่เพื่อนๆนะแป๊บเดียวเนี่ยลอยมาถึงแล้วนะ ผมนั่งตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเกะกะนะนี่ รอบอยู่ตรงนู้นนะครับเราทุ่นลอยมาถึงตรงนี้นะครับนะ ตามเชือกไปครับ ลุ้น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  <laughs> บางวันก็เข้าหลายตัว
เพราะรอบ เข้าได้หลายตัว
ครับ
แต่ถ้าจันทร์ถ้ามาคู่ก็เข้าคู่ มาตัวเดียวก็ได้ตัวเดียว
อ๋อจันใช่ไหมจันดักปลาใช่ไหมครับมีทั้งลอบทั้งจันนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจันน้านี่หายไปหมดแล้ว <laughs> โดนน้ำพัดไปหมดแล้วนะ โอ้ยเงียบเงียบ อ๋อ มีแต่ปลาเหยื่ออยู่เนี่ยอ่ะ
ตัวนี้แหละ
ปล่อยลงไปคืนครับ
ตัวนี้แหละได้เกือบ10 โล
แล้วครับตรงนี้เหรอ
ตัวนี้
อ๋อ นี่นับบอกว่านี่ลอบตัวนี้เนี่ยคราวก่อนเนี่ย ได้ปลาไซส์ประมาณ4 โลนะปลาอะไรนะ ปลากดคังใช่ไหมครับแม่แจ๋วเลย ที่นี่ปลากดคังนี่เขาบอกว่าเป็นที่ต้องการนะครับ <laughs> ร้านอาหารนี่ชอบมากนะ เนื้ออร่อยใช่ไหมครับนะ เนื้ออร่อยนะ มามุกดาหารนี่ต้องกินปลากดคังก็ครับ ใช่
ร้านอาหารก็ได้ก็ไปส่งร้านอาหาร
ส่วนมากส่งร้านอาหารกันหมดนี่เพื่อนนะ
แค่มันคืออะไรก็
ปลาแค่
ได้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลยนะครับ อ่ะ
ร้านอาหาร
มาลุ้นลอบตัวนี้ต่อ <laughs> ดึงไปทางนู้นแล้วครับ ผมนั่งถ่วงทางนี้ หลบให้หลบให้ ตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นตาข่ายปลาอ๋อมันเป็นลอบเห็นมีทุ่นลอยนึกว่าแบบว่าผูกตาข่ายไว้เข้าใจผิด
ตะข่ายส่วนมากตะข่ายก็ จะไหลตามน้ำ
อ๋อถ้าเป็นตาข่ายก็จะไหลไปเลยใช่ไหมครับ
แล้วแต่ว่า บางคนเขาใส่ในฝั่งนะ
อ๋อนะบอกถ้าเป็นตาข่ายนี่มันก็จะไหลตามน้ำเพราะน้ำมันแรงเพื่อนๆนะ
แต่ส่วนมากมันจะ ตะข่ายเล็ก
โอเค นี่ลอบดักปลานะครับใหญ่ นี่ลอบดักปลานะครับใหญ่มากเพื่อนนะ ปลาใหญ่เข้านี่นะ10 โลก็สบายๆครับนะ
ฝั่งทางถ้ามัน ใหญ่มากแล้วมันยาก ไอ้ ตะข่ายเล็กครั้ง
ตะข่ายเล็กก็พังตะข่ายก็ขาดเลย
ถ้าเรามาทัน
เพราะปลาตัวใหญ่ใช่ไหมครับ ถ้าลงข่ายไว้นี่ขาดหมด
ถ้าตัวใหญ่มาก เรา ไปทันแล้วก็ ตอน
ต้องคอยดูตลอดใช่ไหมครับถ้าเป็นลงข่ายไว้เพราะปลาตัวใหญ่เดี๋ยวข่ายขาดหมดเลย นี่มา ทุ่นแห่งความหวังเรา เกี่ยวมาแล้วครับเกี่ยวมาแล้ว
มันมีน้อยโอกาส
นี่ถ้าเพื่อนๆมองเห็นนะตรงนู้นนี่แบบ ทุ่นลอยเต็มไปหมดเลยนะเข้าใจว่าน่าจะลงรอบเหมือนกันหมดใช่ไหมครับแหมผมก็เรียกไม่ถูกดี
นอกจาก
<laughs> รอบกระจันนะ ทิ้งลงไปเลย รอรุ่นนี้นะ โอ้บรรยากาศดีมาก เอายังเงียบอยู่นะครับนะ หมดแล้วหมดแล้วนะ โอเค ก็ได้ชมบรรยากาศนะครับนะได้ชม วิธีจับปลานะ จริงๆเนี่ยที่เราขับเรือไปตรงนู้นเนี่ยโอ้โหมันเยอะมากเลยครับนะ ทั้งรอบทั้งจั่นทั้งอะไรอย่างเงี้ย
แถวนี้ก็ใช่
ข้างหลังหมดเลยใช่ไหมครับเยอะหมดเลยนี่ โอ้โห ก็แล้วแต่ว่าวันไหนจะปลาจะเข้าไม่เข้านะ น้าก็มาเช็คทุกวันใช่ไหมครับ
ช่วงนี้วันเป็นวัน
วันเว้นวันนะถ้า
ถ้าช่วงไหนปลา
ดูปลาเงียบๆใช่ไหมครับถ้าปลาเงียบก็วันเว้นวันเนาะ
วันวัน
แต่ถ้า
ช่วงนี้แบบว่าจะ เดินก็จะเดินดูน้ำดูอะไรอย่างนี้
ครับ
วันไหนไม่ได้ มายก
วันไหนไม่ได้ก็เดินเดินดูน้ำ
น้ำดูปลาไป
เดินดูน้ำดูปลาไป
มีช่วงหนึ่งก็ ข้าวตอนเช้านี่ มันไม่ลมเงียบๆปลาขึ้น
ครับ อ๋อถ้าลมไม่แรงลมเงียบๆเงียบปลามันขึ้นใช่ไหมครับอืม
เราจะเห็นง่าย แต่ปลาขึ้น
แล้วถ้าเกิดเราเห็นปลาขึ้นนี่เราทำไงต่อครับ
เราก็ บางทีเราก็เอาไปยกใส่แถวๆนั่นแหละ
อ๋อก็คือเราก็ย้ายรอบเราเลยใช่ไหมเห็นปลามันขึ้นใช่ไหมครับอ๋อโอเค
ย้ายใส่
ผมนึกว่าเห็นปลาขึ้นเกาแหหวานเลย
ไอ้คนนั้นแหละชอบหว่านแหนั่นแหละ
อ๋อก็แล้วแต่คนใช่ไหมครับอ๋อมีทั้งหว่านแหมีทั้ง ตกปลาก็มี แต่ส่วนมากลงรอบ ลงรอบน่าจะง่ายสุดนะถ้าที่ผมดูนะเหมือนกับว่าเราลงรอบทิ้งไว้
ก็ยกทิ้งไว้เลย
เออ
อะไรมาก
ลงรอบทิ้งไว้เลยแล้วก็รอมาเช็คเอายกเป็น
มันยกดูว่าได้ไม่ได้แค่นั้น
ยกดู ตอนเช้าวันละครั้งก็พอแล้ว อืม นี่ที่เห็นนี่ก็เยอะครับเพื่อนนะรอบนี้ประมาณสัก20-30หลังนะตรงนี้นะที่เห็นด้วยตาเปล่านะครับนะเพื่อนๆไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะ มันแบบเรียงกันแบบยิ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 บเลยนะครับนะ
เรียกไอ้เสือนั่นกิน
เสือนอนกิน
ไม่ต้องทำอะไร
ไม่ <laughs> ต้องทำอะไรนะครับนะ
โยนแล้วก็รอยก
โยนแล้วรอยกตรงนั้นเห็นมีทุ่นลอยๆหรือเปล่านะ
ไอ้ มันมีนะ
ไม่มีแล้วนะ
แต่เหลือแต่ทุ่น
เลยแต่ทุ่นละนู่นตรงนู้นก็มีอีกนู่นน่ะ
ใช่
10 20ทุ่นตรงนู้นนะเป็นรอบหมดเลยรอบบ้างจันบ้าง เป็นรอบกระจันนะเพื่อนๆนะจันก็เหมือนกับดักปลาที่มันมีประตูคอยเปิดปิด
ดักหนูนะ
เหมือนกับดักหนูใช่ไหมพอมันมีปลาเข้าไปปุ๊บมันก็ปิดประตูลงมา แต่ตอนนี้หายหมดแล้วโดนน้ำซัดหมดแล้ว
ของคนอื่นก็ยังเหลืออยู่
ของคนอื่นยังมีนะแต่ว่าของน้าพังหมดแล้ว
เดี๋ยวให้ดูไอ้หลังหนึ่งมัน
ครับ
ยังเหลืออยู่แต่มันใช้ไม่ได้ไง
อ๋อจันใช่ไหมครับนะอ๋อเดี๋ยวน้าพาไปดูจันนะจันที่ชำรุด <laughs> จันที่รอดจาก
กันมีกัน
น้ำซัดใช่ไหมครับ <laughs> นี่ ตอนนี้ก็กลับมาถึงฝั่งแล้วเพื่อนนะหลังจากที่ไป ยกรอบเช็คปลาดูกับน้านะ เมื่อกี้มาจากตรงนู้นนู่นอยู่ตรงนู้นนู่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 นลอยลอยอยู่ตรงนู้นนะเยอะเลย นี่ฝั่งนี้ก็มีเยอะนะครับนี่ฝั่งนี้ก็มีเยอะแต่ว่าไม่ใช่ของเรา <laughs> นะ เดี๋ยวผูกเรือไว้ก่อนนะล่ามโซ่เลย นี่อย่างนี้เลย น้ำค่อนข้างแรงเพื่อนนะ แล้วก็นี่ มีกระชัง ดักปลาอยู่นี่ครับ ชังเล็กๆนะของน้านะน้าบอกว่า มีปลาอยู่ 2-3 ตัวนะปลาตัวเล็ก เดี๋ยวเราลุ้นกันหน่อยที่ว่าเป็นยังไง
ตายไปแล้วเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวนะ น้าบอกตายหมดแล้ว
ตาย
เหลือตัวเดียว ดูก่อน
มีไหม
อึ๊บ ยกขึ้นมาดู
เดี๋ยว
อ๋อนี่ไงนี่ไงโดดโดดโดด ยังอยู่นะยังไม่ตาย
เหลือตัวเดียว
<laughs> ปลาอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวนะ
โอ้สองตัว
2 ตัว เขาเรียกปลาอะไรครับนะ
ตัว นึงก็เรียกปลาหางแดง
ปลาหางแดงใช่ไหมครับ
ก็หางมันจะออกแดงๆ
ใช่หางเป็นสีแดงนี่เพื่อนเห็นนะ นี่เป็นกระชังดักปลาที่ว่าเวลานะได้ปลามาเขาก็ขังไว้กระชังก่อนนะ อยู่นี่เลยอ่ะปล่อยคืนก่อนเดี๋ยวปลาตาย <laughs>
ตั้งแต่เราได้ปลาอะไรก็ ตัวเล็กตัวใหญ่
ถ้าได้ปลาก็มาขังไว้ตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับ ตัวเล็กตัวใหญ่
ถ้าเรา จะเอามาทำเลยก็ได้ ทำเรือไว้แล้วก็ขังไว้
ขังไว้ก่อน เอายางมาลองไว้ไม่ให้เรือกระแทก
มันเยอะ
หินเยอะ ตรงนี้มีแต่หินเลยครับ
เรากระแทกเลยเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวเรือทะลุใช่ไหมครับ
แค่น้ำแค่น้ำทีนี้เดี๋ยวมันน้ำมันไหล โอ้มันกระแทกเรื่อยแล้วก็ ต้อง
นะ
เอายางมาลอง
ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจนะครับเก็บเรือ ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้มาลุ้นกันใหม่ <laughs> ก็ส่วนมากก็ออกไปวันเว้นวันบ้างหรือบางวันถ้าเกิดปลาเข้าก็ออกทุกวันเลย นี่ฮะนี่
ช่วง
วิถีชีวิตนะครับของริมแม่น้ำโขงด้วยนะ
ช่วง
เป็นช่วงๆ ผูกไว้อย่างแน่นหนา ผูกไว้กับหินก้อนใหญ่ฝั่งนี้ครับ <laughs> อะไรเพื่อนนะพามาดูจันดักปลานะ โอ้นี่นะของจริงของจริงแต่ว่าเราไม่ได้ใช้แล้วเพราะมันเก่าแล้วครับ
เก่ามัน
สนิมขึ้นหมดแล้วนะ
ยังไงเวลาเรา เชือกตัวนี้
นี่วิธีใช้ก็คือ
เราก็เอา
เปิดประตูขึ้นไปแบบนี้ก่อน
เชือกตัวนี้เราก็ เข้ามาเลย มันจะมีเราก็มีเชือกตัวหนึ่ง
มีเชือกแล้วก็มีกลไกนะ
เชือกแล้วก็ไม้ นี่ เราก็เอา
มีเชือกกับไม้
เชือกตัวนี้แหละ
ครับ เอาเชือกตรงนี้ มัดกับไม้ตัวนี้ไว้
ตัวนี้เรา จะมาตรงนี้ เอาตัวนี้เราจะมาล็อกตรงนี้ไง
ครับ
ทีนี้ไอ้เชือกตัวนี้ไงปลาเข้ามาเนี่ย มันมาโดนสาย
โดนสายโดนเชือกใช่ไหมครับ
มันก็หลุดอันนี้มันก็หลุดลงมา
ตัวนี้ก็จะหลุดลงมา
ตัวมันก็ปิดลง
ประตูก็ปิดลง แบบนี้เลยนะภูมิปัญญาชาวบ้านนะ อันนี้ ส่วนมากก็จะเป็นปลาใหญ่เข้าใช่ไหมครับถ้าปลาเล็กมันก็จะไม่ปิด
ปลาเล็กก็บางทีมันก็ดีดมันก็ลง
บางทีก็ดีดใช่ไหมครับอ๋อคืออาจจะต้องมีไซส์บางนิดหน่อย
ประมาณนี้มันก็เข้า
ให้มันไปโดนเชือกเหรอใช่ไหม
ถ้าโดนเชือกแรงมัน ก็ลง
ถ้าโดนเชือกแรงก็คือก็ปิดเลย อ๋อแต่ว่า มันอาจจะได้ทีละตัวสองตัวใช่ไหมแต่ถ้ามันเป็นรอบนี่ก็คือเข้าได้เรื่อยๆเลย
เข้าเรื่อยๆมาเป็นฝูงก็เข้าเป็นฝูง
อ่า นี่ฮะ ใหญ่เหมือนกันนะเพื่อนหน้านี้เรียกจันนะครับ
แต่อันนี้เล็กนะของเขาทำใหญ่กว่านี้อีก
อ๋อบางหลังก็ใหญ่กว่านี้แต่อันนี้ถือว่าเล็ก
ใหญ่
อ๋อ
บางคนนี่ประมาณนี้
ครับ
แต่เขาจะบอกว่ายกยากแต่ ปลามันเข้าบางทีมันเข้าเป็นคู่
อ๋อส่วนมากเข้าเป็นคู่ปลาบางทีมันมาเป็นกลุ่มเป็นฝูงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับปลาเข้าทีก็เข้าสองตัวสามตัวอย่างนี้ก็มี
มาเป็นคู่ ก็แล้วแต่
อ่า
จังหวะมัน
แต่อย่างนี้ถ้าเกิดเราไปลงในน้ำนี่ก็คือต้องถ่วงหินไหมครับ
ถ่วงเหมือนรอบ
ถ่วงหินเลย
เชือกมัดข้างหลังก็ถ่วง
อ่า
ตัวนี้เราก็มัด
ถ่วงหินมัดเชือกแล้วก็ห้อยทุ่นไว้แล้วก็มาเช็คเอา
มันก็เหมือนกับรอบ
มันก็รอบเลย
ถ้าเรายกจันใช่ไหมถ้า ประตูปิดแล้วเราก็ได้ลุ้นแล้ว
ครับถ้าประตูปิดได้ลุ้นแล้วแสดงว่ามีปลาเข้าแน่นอน ยกแค่ยกขึ้นมาดูเห็นประตูปิดนี่ได้ลุ้นแล้ว
ได้ลุ้น แต่ถ้าไอ้บางทีมัน ปลาเล็กมาโดนมันก็
ครับ
ประตูมันก็ปิดก็มีแล้วแต่
อ๋อ แล้วแต่นะเผื่อปลาเล็ก
ปลาเล็กหรือว่าไอ้
มันมาดิ้นมาว่ายโดนเชือกพอดีนะ
เออ โดนมันก็ลง
อืม
บางทีมันจะมีพวก ปูพวกอะไรก็มี
ปูก็มีเหรอครับ
ปู
คือเป็นเหมือนปูนาอย่างเงี้ยครับ
แต่มันจะตัวเล็กกว่า
อ๋อปูมาโดนก็มีเหมือนกัน
นี่แหละ นี่แหละไอ้ หน้าหนาวเลยปูมันจะขึ้นมา
ครับ ปูเยอะ
เยอะหน้าหนาว
อืม
มันจะมา ปีละครั้ง
ปีละครั้งใช่ไหมครับอืม
มันจะมาตามไอ้ขึ้นมาแล้วมันก็อยู่ใต้ซอก
ครับ มีปูมา
เวลาเรา มาเราก็ยกขึ้น มันก็อยู่ข้างล่างนี่แหละ
เนี่ย นะพามาดูนะ
จะ
มันจะมี
ยกขึ้นมา
ปู
ปูมันจะอยู่ข้างล่าง
ถ้า
ยกแบบนี้
หน้าปูใช่ไหมนะ
หน้าปู
หน้าปูนะก็จะมีปูอยู่ตามซอกหินนะก็มาจับได้นะ
แล้วยกแบบนี้เราก็ยกแบบนี้ปูมันอยู่ข้างล่าง
ปูตัวไซส์ไม่ใหญ่มากใช่ไหมครับ
ไม่ใหญ่
อ่าอย่างเงี้ย
มันจะไซส์เล็กกว่าปูนา
ครับไซส์เล็กกว่าปูนานะ
มันจะมาหน้าหนาวปีละครั้ง
ช่วงหน้าหนาวใช่ไหมครับ
หน้าหนาว หาแบบนี้แหละถ้ายก
ก็คือหาจับปูก็คือมายกหินอย่างนี้เลย
แบบนี้แหละ
โอ้เดี๋ยวหน้าหนาวนะมีโอกาสนะมาจับปูกันนะเพื่อนนะ
มันจะมุดใต้หินนี่แหละ แต่ช่วงนี้ยังไม่ขึ้น
ช่วงนี้ยังไม่มายังไม่ขึ้นอ้าวนี่ไง มาแล้วก็เจอตัวหนึ่งเลย อ๋อนี่ไงโอ้นีบ อันนี้เอาไปทำอะไรได้ครับ
เอาไป
ส้มตำไหม
คนแล้วแต่คนจะเอาไปทำอะไร
<laughs> โอ้นี่ไง
บางคนเขาก็เอาไปตำเป็นไอ้แจ่วเป็นแกงอะไรก็ได้
แจ่วตำเป็นแจ่วไอ้ปูอย่างนี้เนี่ยถ้าหน้าหนาวนี่เยอะเลยครับ
มันก็เยอะนะ
อืม
แต่มันจะตัวเล็ก
ไซส์นี้เลยเพื่อนนะ
ตัวเล็ก ประมาณนี้ยังท้อง
อ่าฮะ
มันจะเป็นไข่เต็มท้องเลยตัวเล็กๆตัวเล็กๆเออ
ไข่เต็มท้องเลยใช่ไหมครับ ตัวเล็กไม่ใหญ่มาก แต่ว่าจะขึ้นมาเยอะเลย
เยอะ
อืม
แล้วก็ไปยกตามแบบนี้แหละ
ครับ นี่นะถ้าหน้าหนาวปูเยอะนะเพื่อนๆนะเราก็มาหาปูกันนะโอ้น่าสนุกแบบนี้นี่ผมมาเดินจับได้ครับอยู่ริมฝั่ง
ได้มันจะเป็นแบบนี้แหละเราก็ยกหิน
ครับ
ยกแบบนี้แหละเออ
ยกหิน เดินยกหาไปเรื่อย
แต่ช่วงหลัง มันจะน้อยลงน้อยลงแล้ว
อืม โอเคครับเพื่อนๆนะวันนี้ก็พาไป สนุกสนานพอแบบหอมปากหอมคอนะตอนนี้ก็ได้เวลาแยกย้ายแล้วนะครับนะก็วันนี้หลังจากที่ไปนะก็ ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะก็ มีกระชังเลี้ยงปลาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ส่วนมากเนี่ยปลาที่เขาดักหรือว่าวิธีดักปลาเนี่ยก็จะใช้วิธีการ ใช้ลอบดักปลานะนี่ ทุ่นเยอะมากนะครับนะทุ่นที่เขาผูกลอบดักปลาไว้นะครับนะ คือเอาง่ายๆนะบอกว่าเป็นเสือนอนกินนะก็ทิ้งไว้เลยนะครับแล้วก็มายกดูนะครับถ้าปลาเข้าก็เข้าถ้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็มาดูใหม่นะครับนะ ก็ล่าสุดที่ได้ไปก็คือไซส์ประมาณสัก 4-5 โลนะครับ เป็นปลากดคังนะที่นี่ปลากดคังเยอะนะครับนะ แล้วก็ ไซส์สวยๆนะครับ ก็นะวันนี้ก็ <coughs> ต้องขอไปเพื่อนๆนะแบบเสียงแหบนิดนึงนะเพราะว่าตอนที่นั่งเรือขับเรือกันนะต้องตะโกนคุยกันนะเพราะว่าเครื่องเรือเสียงดังมาก <laughs> ผมเจ็บคอเลย <laughs> พยายาม <coughs> ตะโกนคุยแข่งกับเสียงเครื่องยนต์นะเสียงเครื่องเรือนะครับนะ เมื่อกี้น้าเนี่ยพาเลาะไปนู่นนะเกือบถึงนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวนะพา ชมบรรยากาศ ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับนะแล้วก็พาชมกระชังเลี้ยงปลานะส่วนมากก็จะเป็นเลี้ยงปลานิลนะครับนะแล้วก็เอาไปขายตลาดเป็นปลาเผาเงี้ยนะครับนะ ก็ เป็นวิถีชาวบ้านนะของริมแม่น้ำโขงนะครับนะ เอาละครับนะถึงเวลาต้องแยกย้ายแล้วนะโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะ มาตามหาผลงานให้ใหม่นะวันนี้ยังไม่เจอตัวนะแต่ว่ารู้วิธีจับแล้วนะ อ๋อแล้วก็สำหรับ ใครที่อยากตกปลาอย่างนี้นะครับนะก็บอกว่ามันก็ต้องมีเหยื่อหมักอะไรเงี้ยปลากดคังชอบเป็นเหยื่อหมักนะครับนะเราก็สามารถที่จะมาตกได้นะแต่ว่า ตกยากนะก็บอกข้างล่างมันหินเยอะนะครับแล้วก็สาหร่ายเยอะนะครับนะอาจจะต้องดูทำเลนิดหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะติดเบ็ดมาด้วย <laughs> มาลองตีสักคันสองคันนะแต่ว่าเบ็ดอาจจะต้อง เบ็ดแข็งๆนิดหนึ่งนะเพราะว่าน้ำแรงนะครับเพื่อนนะ โอเคแล้วนะต้องจากลาแล้วครับนะก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมจนจบนะครับนะจากลากับบรรยากาศแบบนี้เลยนะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจสุดปังเหมือนเดิมนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ